ทางการไทยจะลงโทษขั้นสูงสุดต่อนายจ้างที่จ้างแรงงานแบบผิดกฎหมาย และบรรดาแรงงานที่เข้าไปแบบผิดกฎหมายก็จะถูกปรับใหม่และห้ามเข้าไทยเป็นเวลา 3 ปี สบายดีท่านผู้ชม กลับมาพบกับช่อง Mik Channel ในมื้อนี้เราจะมานำเสนอในหัวข้อ ทางการไทยจะลงโทษขั้นสูงสุด รวมทั้งการปรับใหม่และการกุมขังต่อนายจ้างที่จ้างแรงงานผิดกฎหมาย ส่วนแรงงานผิดกฎหมายก็จะถูกปรับใหม่และห้ามเข้าประเทศไทยเป็นเวลา 3 ปี ท่านสุชาติ ชมกลิ่น รัฐมนตรีกระทรวงแรงงานไทยแถลงว่า ในปัจจุบันนายจ้างไทยสามารถจ้างแรงงานจากลาว เมียนมา กัมพูเชีย และเวียดนาม โดยผ่านบริษัทจัดหางานที่ได้รับอนุญาตตามบทบันทึกความเข้าใจ หรือ MOU ระหว่างรัฐบาลไทยและสี่ประเทศดังกล่าวนั้น ถึงแม้นว่าในระยะที่ผ่านมารัฐบาลไทยจะอนุญาตให้ต่ออายุการจ้างงานแรงงานลาว กัมพูเชีย เมียนมา และเวียดนามในไทย ออกไปถึงปี 2025 ก็ตาม แต่ว่าก็กายกำหนดที่นายจ้างจะต้องดำเนินการแจ้งข้อมูลเพื่อขึ้นทะเบียนแรงงานทุกคนตามระเบียบกฎหมายไปแล้วในขณะนี้ ซึ่งเฮ็ดให้แรงงานที่บ่ได้ขึ้นทะเบียนดังกล่าว ถือเป็นแรงงานผิดกฎหมายในไทย และจะต้องเดินทางออกจากไทย โดยถ้าหากว่านายจ้างไทยยังจะสืบต่อจ้างแรงงานเหล่านี้มาเรื่อยๆ ก็จะถูกลงโทษตามกฎระเบียบทั้งนายจ้างและแรงงานที่ผิดกฎหมายนั้น ดังที่ท่านสุชาติได้ให้การยืนยันว่า
เราก็พยายามที่จะประชาสัมพันธ์มาตลอดเวลาว่าใครที่มีนายจ้างที่ผิดช่วงนั้น เราก็ประชาสัมพันธ์ทุกวันให้มาลงทะเบียน
เฮาก็พยายามที่จะประชาสຳพันธ์มาตลอดเวลาว่า ໃຜທີ່ມີນາຍຈ້າງທີ່ຜິດຊ່ວງນັ້ນ ເຮົາກໍຈະປະຊາສຳພັນທຸກໆມື້ໃຫ້ມາລົງທະບຽນ ແລະ ມື້ນີ້ເຮົາບອກແລ້ວ ເຮົາຈັບໝົດແລ້ວ ເຮົາບັงคับใช้ກົດໝາຍແນ່ນອນ. ส่วนนายจ้างหรือคนที่เบิ่งว่า อ้าว เป็นหยัง เฮาบังคับใช้กฎหมายแล้วเฮาจะอยู่แบบใด เฮาก็มีช่องทาง MOU ຫັ້นเด เฮาเปิดช่องทาง MOU ເຊິ່ງເປັນຊ່ອງທາງที่ขอได้ทุกเวลาอยู่แล้ว
พร้อมกันนี้โดยบรรดานายจ้างที่จ้างแรงงานลาว เมียนมา กัมพูเชีย และเวียดนาม โดยบ่มีใบอนุญาตเฮ็ดเวียก หรือแรงงานที่ลักลอบไปเฮ็ดเวียกในไทย โดยผิดกฎหมายดังกล่าว จะมีโทษถูกปรับใหม่ตั้งแต่ 10,000 หา 100,000 บาท ต่อการจ้างแรงงานผิดกฎหมายหนึ่งคน และถ้าหากว่าได้เฮ็ดผิดอีกครั้ง ก็จะมีโทษขังคุกบ่เกิน 1 ปี และปรับใหม่ตั้งแต่ 50,000 หา 200,000 บาท พร้อมกันนั้นก็จะถูกห้ามจ้างแรงงานต่างด้าวเป็นเวลา 3 ปีอีกด้วย ส่วนทางด้านแรงงานที่ผิดกฎหมายนั้นก็จะถูกปรับใหม่ 5,000 หา 50,000 บาท และจะถูกส่งโตกลับประเทศ พร้อมจะถูกห้ามเข้าไปประเทศไทยเป็นเวลาถึง 3 ปีอีกด้วย ในปัจจุบันแรงงานจากเมียนมา ลาว กัมพูเชีย และเวียดนาม ที่ได้เฮ็ดเวียกถูกต้องตามกฎหมายในไทย 2,131,751 คน ในนี้แบ่งเป็นแรงงานเมียนมา 1,462,935 คน กัมพูเชีย 55,476 คน ลาว 213,203 คน และเวียดนาม 137 คน แต่ว่านายจ้างในไทยยังต้องการจ้างแรงงานจาก 4 ประเทศเพิ่มขึ้นกว่า 400,000 คน ซึ่งรัฐบาลไทยได้อนุญาตให้นำเข้าแรงงานได้โดยผ่านบริษัทจัดหางานเท่านั้น โดยแรงงานทุกคนต้องได้รับยาวัคซีนป้องกันโควิด-19 จำนวน 2 เข็ม และกักบริเวณ 7 มื้อ ส่วนเจ้าหน้าที่ขั้นสูงในกระทรวงแรงงานไทยก็เปิดเผยว่า การระบาดของพยาธิไวรัสโควิด-19 ได้เฮ็ดให้แรงงานลาวถูกเลิกจ้างในไทย และได้พากันเดินทางกลับคืนมาลาว 439,000 กว่าคน ในช่วงปี 2020 หาปี 2021 พร้อมทั้งคาดว่ามีแรงงานลาว 15,500 กว่าคน ที่ยังลักลอบเข้าไปเฮ็ดเวียกอยู่ในไทยตลอดมา เพราะว่ามีค่าจ้างที่สูงกว่าลาวหลายกว่า 4 เท่า ก็คือ 354 บาท หรือ 177,000 กีบต่อมื้อ ในขณะที่ค่าจ้างขั้นต่ำในลาวบ่ถึง 40,000 กีบต่อมื้อ และแรงงานลาวส่วนหลายก็บ่สามารถตอบสนองต่อบริษัทต่างชาติที่มาลงทุนในลาวได้ด้วยนั้น จึงเฮ็ดให้เกิดปัญหาขาดแคลนแรงงานที่มีฝีมือในลาวตลอดมา ดังที่นักธุรกิจไทยที่ลงทุนในลาวได้ให้การยืนยันว่า
แรงงานฝีมือที่ลาวเนี่ยมันไม่ถึงหรือมันไม่พอที่จะป้อนตลาดถ้าเกิดต้องการแรงงานระดับฝีมือหน่อยแต่ถ้าเกิดแรงงาน
ฝีมือแรงงานอยู่ที่ลาวนั้นมันบ่ถึงมันบ่พอที่จะป้อนตลาด
labor ของคนลาวเนี่ยอาจจะมี ประเด็น
ถ้าเกิดต้องการแรงงานระดับที่มีฝีมือแด่ แต่ถ้าเป็นแรงงานระดับเลเบอร์ของลาวนี่ก็อาจจะมีอยู่ใด แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเขามีการเปลี่ยนเวียกอยู่เรื่อยๆ แล้วมันเฮ็ดให้เป็นปัญหากับธุรกิจบางอย่าง เฮ็ดให้ธุรกิจบ่สม่ำเสมอปานใด ดังนั้น ประเด็นในเรื่องของตัวแรงงานฝีมือนี่อาจจะยังหายาก แล้วก็ระดับแรงงานที่เป็นกรรมกรนี่ต้องควบคุมเขาให้ดี แล้วก็ประเมินประสิทธิภาพของเขาให้ดี
ส่วนท่านอดิศรเกิดมงคลผู้ประสานงานเครือข่ายแรงงานอพยพในอาเซียน เปิดเผยว่า การที่แรงงานลาวต้องจ่ายค่าธรรมเนียม 10 กว่าล้านกีบ เพื่อมาเฮ็ดเวียกอย่างถูกต้องตามกฎหมายในไทยนั้น เป็นค่าใช้จ่ายที่แพงเกินไป จึงเฮ็ดให้แรงงานลาวส่วนหลายลักลอบไปเฮ็ดเวียกอยู่ในไทยต่อไป เพราะพวกเขาเจ้าบ่มีเงิน 10 ล้านกว่ากีบ เพื่อจ่ายค่าธรรมเนียมดังกล่าวนั่นเอง และทั้งหมดก็คือสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอในมื้อนี้ หวังว่าท่านจะได้รับสาระดีๆ สำหรับท่านที่กำลังเบิ่งช่องเราอยู่ ถ้าคิดว่าช่องเรามีสาระหรือว่ามีประโยชน์ อยากส่งเสริมอยาก support กันก็อย่าลืมกดติดตามช่อง เพราะว่าการกดติดตามช่องคือช่องทางเดียวที่จะเฮ็ดให้เรามีกำลังใจ ผลิตคอนเทนต์ดีๆออกมาเรื่อยๆ หรือสำหรับท่านใดที่ว่าอยากตำหนิติเตียนหรือว่าอยากฝากข้อมูลก็สามารถฝากไว้ได้เลยภายใต้คอมเมนต์ของเรา หรือสำหรับท่านใดที่ว่าอยากทักทายโอ้ลมเป็นการส่วนตัวก็อย่าลืมทักมาเลย Facebook ที่ขึ้นหน้าจอในตอนนี้ อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกดติดตามช่อง ขอขอบใจ